สบายดี มาเด้อมาเด้อ ไปข้างนอกก็ได้ มาเกี้ยง มาสู่ลูกสู่หลานกินซีมเบิ่งว่าซีหวานๆก็เจ้าแก่ให้ซีม หอมเด้
กินหอม
อืม โลหนึ่งสี่สิบพันกีบ แปดสิบบาท มีแห้งด้วยดมมันนี่ มาหน้าข่อยนะบ่กินได้แนวนี้นะมาหน้าข่อยนะ มาเลยแม่เพชร
เอาเลยแมว
มานะ
เอาเลยเดี๋ยวลูกหน่อยไปเอาน้ำปล่อยฉันไม่ได้ให้เขาได้
มาไอ้น้อยมา มานั่งกินนี่นะมานั่งเว้ากันลม <laughs> ยามลมอากาศเย็นเนาะ นั่งกินหมากไม้คุยกันไปร่มกันไปม่วนเลย สนุกเฮฮา
หอม
อืม
บอกให้ลุงกินนะ
น่ะ
โอ้ยมือล่างบ่ดอก
ล้าง
สบายดีพี่น้อง ล่างอันนี้บ่
อืม
มั่นใจเป็นไงแม่รสชาติโอ้ยหมากใหญ่มันบ่หวานหอมไหม
รสชาติกับพอดีกินอยู่
เบิ่งสิตอบให้กระเจ้ากระเจ้ามาถามมาตั้งหอมจะเป็นลูกผู้ใดว่าสัตว์
อืม
สิตอบให้พังเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละเพื่อนใกล้กันนี่ล่ะ ก็เป็นเครือญาติกันนี่ล่ะ
ลูกหลาน
เออ เป็นอยู่ในนามของร้านบ่อน้อยอันนี้
เครือญาติลูกหลานนี่แล้วเอิ่มกันนี่แล้ว
แม่น
เมื่อนาสิไปถ่ายเฮือนเขาหอม
แต่กี้เพิ่นบ่ได้มากันย้อนหยังว่าเพิ่นไปอยู่บ้านพ่อเพิ่น
อยู่บ้านพ่อเดี๋ยวนี้มาอยู่ในพ่อเฒ่าเขาโรงเรียนมาอยู่ในแม่เฒ่าแล้วเขาโรงเรียนอยู่บ้านนี้
แม่น แม่นพ่อกับแม่ไปหาเงินอยู่กรุงเทพ
อืม พ่อกับแม่พ่อยังไม่ได้ไปพ่อในเกี่ยวข้าว
เอ้ายังเกี่ยวข้าวอยู่เขาว่าไปแล้วตอนนั้น
บ่ไปละมา
อืม เอามาเลย
เอามาใหม่อีกโอ้บ่ไหวดอกปอกตัวนี้
มาเกี่ยวข้าวแล้วมีแต่เมียอยู่คนเดียวนี่ค่ะ
ป้าทุเจ้าสิปอกมันยังกระดอกกระเดียตัวนี้ เบิ่งเด้อ ผู้ใดชื่อนี่ เจ้า
คุณแม่
โอ้แม่เจ้าคือบ่หาแบบมันโตสีเหลืองๆแม่จังหน่อยหนึง
มันมีแต่แบบนี้
อื้อหือ กับพวกที่กินสมๆหวานๆเลยนะ
มันผสมแล้วก็บหวาน
อืม เจ้าไปซื้อมาเกี้ยงเวียดมาบ่
มันบ่มีมันบ่มีน้ำมะเกี้ยงเลยน้อยๆเห็นนะมันหวานได้นะ
เอามันสิไปอืด
โอ้ยมันบ่มีเดียวนี้นะมันมีเขาก็ซื้อกินแหละ
กำลังว่าสิเดินทางพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนใจซ้ำมาพ้นมาเฮ็ดได้ขนาดมืดครึ้มมาอยู่ <laughs> บ่ายโมงมื้ออื่นเปลี่ยนใจใหม่มื้ออื่นเช้าสิเมื่อแต่เช้าก็ยังบ่แน่บางเทื่อห้าโมงแลง <laughs> เหยียบก็มี
เพิ่นสิเมื่อปากซอง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ใจนี่ยังว่า
ซื้อลีนซื้อหยังมาเปลี่ยนรถเปลี่ยนใส่ลีนซื้อหยังน่ะก็เมื่อเมื่อก็ยามอื่นเช้าจังเมื่อมันค่ำแล้ว
กำลังว่าสิเมื่อบ่ายโมงไป
เมื่อเราก็อยากให้นอนอุ่นป้าเพิ่นแน่ ป้าใหญ่เพิ่น
เมียเพิ่นว่ามื้ออื่นยังเมื่อเปล่าวะเออมื้ออื่นก็มื้อ
เมื่อเมื่อพาเมื่อพังเมื่อเพิ่นจะกลับมามันบ่ได้
บ่ได้กลับดอกคันในเมื่อตอนค่ำนี่มันได้นอนอยู่แล้ว
อะไรว่าหักบ่เมื่อก็ยาดอก มื้อเช้าจังเมื่อ
ก็ตามไม่ว่าแหล้วเนาะพี่น้อง อย่าบอกกันก็ต้องฟังจังซั่น เอาไว้
เห็นนั่น แม่จะสิเว้านี่ได้เนาะ
อิหยัง
<laughs> เอาลูกไผ่ใหญ่ก่อนซะเนาะ <laughs> เพิ่นถาม ไอ้น้อยอันดินเพชรเฟซบุ๊กอยู่บ่ว่าซั่น โทรศัพท์ไอ้น้อยจะเพเด้อยังไปแปลงอยู่ยังบ่ได้มาเพิ่นก็ลิ้นอยู่ดอกเฟซนะ โทรศัพท์เพิ่นพังเฮ็ดหลุดมือ
รถเหยียบตึงเดียว
เออ ยังเอาไปซ่อมอยู่โทรศัพท์เท่าน้อยนะให้เพิ่นได้มาซะก่อนแต่เขาเพชรเพิ่นเด้อเห็นนั่นลูกหลานเม่นมา อืม <laughs>
เอามีคนต้องการเพชรก่อนส
เออต้องการเพชร
อืม
เป็นลูกไผ่แม่มอนบ่เนาะ <laughs> ลูกไผ่หล่า <laughs> ลูกไส้หล่าได้เท่าไอ้น้อยเนี่ยฮะผู้ทิศนางมนต์
ใช่บ่ แม่นบ่ แซ่บเธอต้องกินแบบนี้นี่แบบลุงกินนี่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 
เพิ่นก็สามเจ็ดแล้วเด้ออายุก็ละ
อืม <laughs> แซ่บคือเห็ดที่หน้าเป็นนั่นแหละ <laughs> มาแสดงว่าถึงมากสมนั่นเองแม่นบ่เหมือนก่อนที่ชิมตัวไหนของเจ้านะ
มันใช้ตัวได้สมนะ
ตัวนี้เหมือนก่อนลองเบิ่งแต่เจ้าก็แกะบางไม้นี่หอมโอ้ยนี่
เบิ่ง ข่อยกินท้องข่อยนี่คือว่าซื่อๆอยู่
ของความสมกว่า
อะไรมันมีมันมีสมปานนั้น
มาสิสมกว่า โอ้ยแม่จะค่ายลงหันก็แม่
มีหมักสมบางอย่างบ่กองไว้นี่แหละบ่ได้กันนะ
กองเห็ดยังบ่
ใช้บริสม บริสมได้
ธรรมดา นี่เจ้ากินมาของเรานี่เอาเบิ่ง เออ
เหงากำลังเหงาอยู่
สุดหวานเลยของเราน่ะ
หวานลับตาบ่
ไม่กินเบิ่งก่อนนะหวานไหม
วิตามินซี
วิตามินซี อาซีกับซีเสียเอาเออ
วิตามินซีแซ่บ
ก็สิตกกะลีก็บ่ตกฝนก็โอ้พอแต่เหยาะๆแยะ มื้ออื่นวันหยังวันคาน วันคานออกตอนแลง
เออมันคาน มันคานเอาเฮือนตอนจังโมง
ตอนแลงวันคาน
มันคานเอาตรงแรงบ่
ตามตำราเพิ่น
อืม
ตามตำราเพิ่นว่าได้ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าอิหยังก็ทิศพุธเช้าเพิ่นว่าวันอาทิตย์กับวันพุธนี่ตอนเช้า ศุกร์เสาร์ง่ายแก่ จักโมงง่ายแก่ วันศุกร์วันเสาร์นี่ง่ายแก่กันสิประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่
ง่ายแก่ก็ เออก็บายง่ายแก่
อืม จันทร์เที่ยงแท้เออ
เที่ยงเที่ยง
วันจันทร์นี่ว่าต้องให้ออกตอนเที่ยงพฤหัสค่ายคำค้านวันพฤหัสตอนค้านนี่ออกตอนแลงว่าซั่น
ออกตอนแรงบ่ตอนแรงมื้ออื่นบ่ออกตอนเช้าบ่ได้บ่
บ่แล้วก็ลงมาตอนเช้าแล้วเว้ย
บ่ตอนเช้าหั่นแหละดีกว่า
เพื่อฮอดพุ่นก็
คอยไปคอยมา
ขี่รถก็สิประมาณสองชั่วโมงก็ได้ค่อยไป
สองชั่วโมงก็ฮอดปากซอง
เจ็ดสิบกว่ากิโล
คอยขี่ไปนะ คันขี่แบบสำหนึ่งกับชั่วโมงกว่าก็ฮอดว่าซั่นซะ
โอ้คันไวนี่ก็บ่ฮอดชั่วโมงดอกก็เคยมาสี่สิบนาทีนะ กับตะเบิ่นนั่งทางหลังป้าแม่
แม่เลยแม่แม่แม่
เอาเป็นหยังแหละ ไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งแม่ คืองักไห้กะก้างอยู่ผู้เดียวอยู่เทิงผมมานานน่ะ สงสัยแบตเทเล็ตเบิด เลยโมโห ไปดอกไปเปลี่ยนที่รถนะ ดำขักเลย
เพิ่งเลยได้บ่ได้กินหมักเกี้ยง กินนั่น
มันมากนี่ไงมันใช้เหลี่ยมๆนี่เลยมันจะสมไปละจะเรียกว่าต้องมาเลย แบบใกล้จาก
วิตามินไหนกินหมากนี่ปกติ
เหลี่ยมๆนี่นึงแม้นก็กินได้อะมันก็วิตามินอยู่
เขาให้กินคู่มือบ่ให้ขาดมื้อละหน่วยสองหน่วยหมากนี่นะ
กินเกลี้ยงเบิด
มันเป็นวิตามิน มันมีวิตามินซีอยู่นี่
เอ้ากินสิหอมวิตามินซี
อ่ะวิตามินซีได้อันนี้นะ
ไม่ดม
เขาให้กินบ่ให้ขาดมื้อละหน่วยสองหน่วยแต่ละมื้อต้องได้กินอันนี้นะ หมอเพิ่นเว้านะ
แม่นกล้วยน้ำคันกินกล้วยได้ก็ดี
กล้วยน้ำว้าต้องได้กิน
กล้วยน้ำว้า
ตื่นมาคือกินโลดกล้วยน้ำว้านั่นก็นะ
กล้วยน้ำว้าโอ้กล้วยน้ำธรรมดานี่แต่ว่า ไม่กล้วยอะไรนะ
ทางนั้นเอิ้นกล้วยน้ำว้าทางอันทางลาวเนี่ยเอิ้นกล้วยทานีอ่องเด้อพี่น้อง
อ้าวคือวันนั้นนะ
กล้วยน้ำว้านะกล้วยทานีอ่องทางลาวเอิ้นนะ
อันกล้วยน้ำธรรมดานี้นี่กล้วยน้ำอันนี้นี่
อืม กล้วยนั่นนะ
มือตา
ทางไทยเอิ้นกล้วยน้ำว้า
<laughs>
ถึงก็ผมอีกเลย
โอ้ยเจ้านี่คือแม่นแต่นะฮะเจ้ากินแล้วใส่เอาปอกไม้นี่
แค่บ่เห็นสมนี่
เอาเดี๋ยวนี่นี่นี่ตัวนี้
หน่วยเหลืองๆนะบ่ได้สมนะ
ตัวนี้มีโลโก้นี่มันต้องหวาน สดจากไร่เพิ่นว่าสดจากไร่คัดพิเศษพะนะคัดพิเศษอีกเพิ่นนู้
ลืมถามเอามาแต่ไทยหรือของลาวจาก
นี่ตัวไทยได้นี่โลโก้ติดตัวนี้
เออของไทยมาแต่ไทย
บอก แม่ <laughs> แม่ก็พิมพ์มาบ่ ส่วนหลายเวียดนามสิพิมพ์ตัวไทยติดใส่ได้เครื่องกัน ขายในตลาดคู่มือนี่ได้เขาเฮ็ดเอาก็ได้นะแม่เอ้ยตัวไทยนั่น สดจากไร่คัดพิเศษอีกพี่น้องเอ้ยไป
อยากกินแกงหน่อไม้ไหลได้บ่ได้บ่ แกงหน่อไม้ไหลบ่หวานผู้แซ่บเลย
จะเอาไหมใช่
มื้อหน้าเอาสิออกไปหาอยู่หน้าพุ่นละมาแกง
น้ำมีลงอย่างอื่นน้ำใหม่ไหลพอได้แกงอยู่
หน้าพุ่นพุ่นเลยหน้า
ถ้าเฮามาแต่ปากซองสิไปขุดที่ล้อนี่ว่า
แม่เฒ่า
ที่ล้อหลายเฮาว่ามันซ้อนกันล่ะ
เจ้าหอมมาแกง
ไม่ใช่
นี่แต่ว่าอยู่หน้าเจ้าที่ล้อบักหลายหนึ่งพอได้ควายเฮาอ่ะมีบ่ขุดอยู่ ลุงสิไปขุดฮะ
อืม
เลิก
เออวันอาทิตย์เดี๋ยวก็ไป
มันเลิกได้
เออแล้ว
มันเลิกหน้าทางนั้นนะ
โอ้ยมันสิเลิกกันอยู่ใช่ก็เลิกคือกันเบิดนั่นแหละ
บ่เป็นเลิกพู คันไปไปทางไปทางจอมแจ้งไปขุดทางหน้าบัก
โอ้ไกลเพียงไกลกระดอกกระเดี่ย
หลาน้อย คุยจิโรลาย
บ่บ่บ่มันไกลพอ มันเลิกพอได้เฮาอยากกินมันเฮาก็ต้องขุดให้ได้เนาะพี่น้อง สิเลิกซำได้ขุดบ่ได้เฮาก็ยอมแพ้มันเท่านั้น <laughs> คว้าไขว้ไหม
มันจะอ้นไปขุดน่ะมีตัวไข่
แม่นบ่
อืม
แสดงว่ามันเริ่มซ่อนนี่มันเริ่มจากอัน
ได้แปดอัน
อันนั้นแล้วจากอันนั้นแล้วเนาะ
ได้แปดสิบเจ็ดตัว
เดี๋ยวเขาโอ้คือเก่งแต่
เอาอันตะเมกหน่อยไปนำมันหลดไห้จากมาเลยมาแล้ววะ
แม่นนะ
จำบ่ได้ได้ตะเมกไปนะโก้ยได้ไล่กูหัน
ผมเอาไปผมจะกินปลาน้ำไป
เออบ่มีผู้ป้าเอื้อยไปโรงเรียน เลยเอาไปน้ำไปแล้วมันไหนอยากมา
เดี๋ยว ไปไกลแท้ไปขุดก็ได้
ก็บ่ไกลไปได้ดอกก็แถบนั้นนะแถบนั่นแหละแถบโคกนั่นแหละ
พาลูกไปหา พาลูกไปหาตากแดดใครแต่มันบ่แดดปานใดมัน แต่แดดบดๆอยู่คันสิตกอันนี้ก็บ่ตกฝนคันสิแดดก็บ่แดด
มันบ่แดดมัน มันบดเกี่ยวเข่าวกระม้วนมันน่ะ
เออ
มันบ่ฮ้อน
มาตัวใหม่บ่จะแกน่ะ
อืมกินอันนั้น
อืม นี่เอาบิ ทีมเบิ่งบัดนี่ จังที่เขาจะเอิ้นว่าแนวมาเกี้ยง
บัดโตเขาแกะให้ซีมเพิ่นหวานแท้ๆได้
มาจากเพิ่นลงกล
เออ
ลงกลพ่อค้า
โตแกะให้ซีมหวานหวานแม่มอนซีมเอาข้างแน่เนาะเออหวานเนาะว่ะ
ลงกลพ่อค้าแล้วเจ้าน่ะ
<laughs> อันนี้แหละเพิ่นว่า ไปซึกไปขาไปขาไปตัวเนาะแม่นอีหลีได้
เนี่ยมัน
<laughs>
อาจจะว่าโอ้ยมาเกี้ยงข่อยสุ่มเด้อพี่น้องไปซื้อ
ไปขาไปขายนี่ต้องคิดตัวบ่ตัวบ่ได้เด้อบ่ได้ขายได้
เอา
ไปซึกคือกันเจ้าเห็นศัตรูจะต้องขาบ่ขาบ่ได้ว่าซั่นซะ
อ่าก็จับตัวสุ่มมาพี่บาดเลยฉลาดเด้อเพิ่น
อืม ของเจ้าเอง
อืมของข่อยวะ แต่คือบ่กิน
อ่ะคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพาก็กินหมักเกี้ยง
บ๊ายบายพี่น้อง
<laughs>